สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่กอไผ่ซางหม่นที่เราจะทำกิ่งพันธุ์นะ อันนี้เป็นกอที่เราเพิ่งตัดออกเออมามาดูใกล้ๆ ตัดทำไมตัดทำกิ่งพันธุ์นี่เห็นกิ่งใหม่นี่ไหมนี่ นี่ เดี๋ยวจะพามาตอนไผ่ซางหม่นเนาะเออเดี๋ยวจะพามาดูว่าพอ พอมีกิ่งอันนี้ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราตอนเราตอนเราจะตอนกันยังไงเนาะ
อา
อ่านี่มามาดูต้นนี่เห็นไหม กิ่งใหญ่ๆนี่
นี่
นี่เห็นไหมนี่
ระวังมือ
อ่าไม่เป็นไร
ระวังมือ
นี่ทุกคน
ไอ้น้ำ
เฮ้ยเอาแขนนี้ออก
<chuckles> อา
อ่ามันก็เหลือเดี๋ยวมันจะแตกเดี๋ยวเราจะมาหนีบหนีบตรงนี้ให้มันแตกตาข้างๆออก
ใช่ ระวังมือ
ประมาณนี้ทุกคนนี่ <coughs> นี่คือ ต้นที่จะทำพันธุ์มันต้องตัดแบบเนี้ยถ้าไม่ตัดก็คือต้องปีนบันไดขึ้นไปแต่เราเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยปีนบันไดเนาะเราก็ตัดเหมือนไผ่ตรงลืมแรงเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะ ใกล้จะมีขายแล้วมันมีชุดข้างล่างเนาะไอ้ที่ทำก่อนนะนะ อ่ะส่วนอันนี้เนี่ยเพิ่งตัดใหม่เพิ่งดูจากกิ่งก็รู้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันออกแขนงข้างมาเดี๋ยวเราแตกแขนงข้างมา เราจะพาเพื่อนมา ห่อตุ้มตอนไผ่ซางหม่นกันเนาะเออประมาณนี้นะคน ไผ่ซางหม่นนี้หลายคนก็เรียกไผ่ราชินีนะ แบบลำสวยลำตรง สามารถทำอะไรได้บ้างนะแอด คุณจำได้ไหม
อา เดี๋ยวนะ
<laughs> ตะเกียบ
ตะเกียบไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟัน ไม้เสียบลูกชิ้น
สิใช่ค่ะ
อ่าจะเป็นเครื่องยิงไม้อะไรประมาณนี้เนี่ยไม้ตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
ใช้ไอ้พวกที่แบบใช้แล้วทิ้งนะเพราะว่าถ้าส่วนตัวแล้วคือ ให้คะแนนเนื้อไม้เนี่ยอยู่ระดับกลาง ไม่แข็ง แต่ก็ไม่ได้นิ่มมากนะเออเพราะว่า เพราะว่าถ้าจะเอาไปใช้แบบเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์เลย มันก็ไม่ชอบนะส่วนตัวเนาะเพราะเพราะตอนแห้งแล้วเนื้อจะแบบเบามากแล้วดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่เนาะแต่นั่นแหละก็เหมาะสำหรับ อ่า อะไรนะไอ้ที่ใช้แล้วทิ้งอ่ะที่เขาไปแปรรูปกันนะนะเป็นตะเกียบที่ใช้แล้วทิ้งเป็นอ่าไม้จิ้มฟันเป็นไม้เสียบลูกชิ้นอ่าประมาณนั้น
อืมใช่ ไม้ลูกชใช่ค่ะ
นะทุกคนแต่ลำอ่ะสวยลำสวยตรง แขนงน้อยถ้าไม่ตัดนี่แทบไม่มีแขนงเราก็เลยต้องตัดเพื่อที่จะตอนกิ่งเนาะอ่าประมาณนั้นเดี๋ยวกิ่งพันธุ์พร้อม
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ประมาณนี่แหละอีกสองสามวันเดี๋ยวเราจะเอาลงชุดแรกมาดูก่อนว่า อ่า มี จะมีเยอะแค่ไหน
<chuckles>
<laughs> ประมาณนั้นอ่าเดี๋ยวรอติดตามสำหรับใครที่รอกิ่งตอนไผ่ซางหม่นอยู่นะ